ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel นะครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ สิบ นะครับ มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ อ่า ผมก็พามาอัปเดตปลาถุงสวยงาม ที่สามารถส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ขวัญใจของหลายท่านนะครับ ร้านรุ้งทองปลาสวยงามเบอร์โทรตามนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวไปอัปเดตกันนะครับ นะครับ อ่าครับ สวัสดีครับพี่อ้อ อ่า พี่เอกสวัสดีครับ อ่า ขออัปเดตหน่อยครับครับ อ่า
ครับ
ก็สวัสดีพี่เอกนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม อ่ะ วันนี้มาแนะนำปลาเสือต้อนะครับ อ่า มุมปลาใหญ่ก่อนครับผม
นี่ วันนี้แนะนำนะครับ
อ่าครับ
เสือตอลายคู่นะครับ
ครับผม
นี่
นี่ลายสวยๆนะ
ครับผมอันนี้จะเป็นของสุมาตรานะครับเนื้อเขาจะแบบออกสีเหลืองๆทองๆอ่านะครับ
อ่าครับผม ครับ สีเหลือง อ่าครับผม
สวยงามมากไซส์นี้ประมาณหนึ่งนิ้ว
ครับ
หนึ่งจุดสอง นิ้วครับ
ครับ
อ่านี่ ถ้าอย่างนี้ก็จะอยู่ที่ถุงละห้าตัวครับตัวละสองร้อยบาทครับ
อ่า ถุงละห้าตัว ราคาตัวละสองร้อยบาทนะ
อ่า
ลายคู่สุมาตรานะครับ
ครับผมไซส์นี้นี่ก็คือว่าเอ่อเลี้ยงง่ายละสบาย
ครับผม
อ่าให้กินพวกไรทะเล
ได้เลยนะฮะ
ได้ใช่ถ้าจะเป็นกุ้งฝอยก็ต้องแบบว่าเท่านี้
หรือว่าครับ ตัดชิ้นเล็กๆหน่อย
อ่าชิ้นเล็กๆหน่อยให้เขาได้ค่อยๆต่อต่อได้
อ่าโอเคครับ อ่าครับผม ครับ
อ่านี่ครับราคานี้คุ้มมากครับซื้อไปขายก็ดีครับซื้อเก็บไว้ก็ดีครับนี่
อ่า ครับผม
อ่านี่ครับแนะนำนะครับตัวนี้
อ่า ครับผม อ่า ต่อมาอีกมุมนึงฮะ
นี่ตอนนี้จะเป็น
นี่ต้องคิดถึงอันนี้เลย signature เลยนะ
นี่ signature ครับปลามังกรเงินครับนี่
ครับผม อ่าอโลวาน่าเงินนะฮะ
ครับนี่ปลานี้ปลาไซส์สวยนะครับ
อ่า ครับผม
ไซส์นี้ประมาณห้านิ้วครับผม
ครับ
นี่อันนี้ก็เลี้ยงง่ายและสบายอันนี้ก็ไซส์นี้ก็เป็นไซส์ที่ขายดีครับอ่า
นะฮะ อ่า ครับผม กำลังแบบปั้นได้เลย
ครับผมอันนี้ก็จะอยู่ที่ตัวละสองร้อยห้าสิบบาทครับ
อ่ะ ราคาตัวละสองร้อยห้าสิบบาท เขาประมาณกี่นิ้วได้ครับ
ประมาณห้านิ้วครับ
ประมาณห้านิ้วอ่ะโอเคครับ
ไซส์นี้ครับผม อ่าถ้าลูกค้าตอนนี้ซื้อสิบตัว
ครับ
สิบตัวครับจะอยู่ที่ตัวละสองร้อยสามสิบบาทครับ
อ่า ถ้าสิบตัวราคาตัวละสองร้อยสามสิบบาทเท่านั้น
อ่าครับ
คือซื้อสิบตัวได้คุ้มเลยนะ
ใช่
อ่า โอเคครับ
ร้านค้าซื้อเอาไปขายนี่แบบราคานี้คุ้มมากครับผม
อ่า ครับผม
นี่ครับแนะนำครับ
อ่า ครับ อ่ะ ต่อมานะครับ
นี่ตัวนี้แบบผมแนะนำนะครับตัวนี้
อ่า ครับ
ไซส์นี้ตัวนี้แบล็คเบอร์รี่ครับ
อ่า ปลาแบล็คเบอร์รี่นะฮะ ครับผม
ไซส์นี้ก็สามารถเลี้ยงรวมกับกลุ่มพวกนี้เขาสามารถเลี้ยงรวมกับพวกปลามังกรได้เสือตอได้
อ่า ครับผม
อ่าแล้วก็เขาไม่จิกไม่กัดปลา
อ่า ครับ
อ่าอันนี้นิสัยดีมากครับตัวนี้
อันนี้เป็นตัวใหญ่เป็นเม็ดมังกรได้ดีฮะ เลี้ยงเป็นฝูงอะนะเขาจะว่ายตามมันสวยมาก
ใช่ ใช่ครับผม อ่าเลี้ยงยิ่งใหญ่กระโดงเขาคีบข้างบนเขาจะเป็นเส้นยาวแล้วก็ขาข้างล่างนี้จะเป็นฮุก
อ่า ครับผม
อ่าสีแดงสวยครับบ้านดำก็จะยิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆที่ขนาดในไซส์นี้ก็เห็นครับไซส์นี้ก็
อืม ครับผม อ่า ครับผมนี่ฮะ
สีเขาขึ้นเต็มที่แล้วเนี่ย
นี่ขนาดเขาตื่นอยู่นะป้านสวยแล้วก็ข้างล่างเป็นตะขอ
อ่า ใช่
red hook สวยนะแดงๆ
ครับผมนี่
ถ้าถ้ามองดีๆจะสีแดงนะฮะ
ครับผม
red hook ข้างใต้ท้องเขา
ยิ่งถ้าแบบกลุ่มพวกนี้ก็เลี้ยงเดี่ยวก็ได้ถ้าเลี้ยงเป็นฝูงนี่ยิ่งดี
ครับ เพราะว่าเพราะว่าเออถ้าเป็นฝูงก็จะเป็นธรรมชาติเขาหน่อยเพราะเขาอยู่เป็นฝูงแต่ตัวเดียวก็ไม่เป็นไร
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับผมธรรมชาติของเขาจะอยู่เป็นฝูงว่ายน้ำแบบเป็นเป็นเพื่อนกันอ่าใช่สวยมากครับ
อ่าโอเคครับ เป็นเพื่อนกัน อ่ะยิ่งยิ่งดูสง่าเลยนะสวยมาก
อ่า ครับผมไซส์นี้ตัวละสองเออสี่ร้อยบาทครับผม
ราคาตัวสี่ร้อยนะฮะโอ้ยราคาเล้าใจมากครับ
อ่าราคานี่ถูกมากครับนี่ ใช่ครับผม
อ่าครับผม
นี่ แนะนำนะครับช่วงนี้มีนี่ลูกค้ารีบซื้อกันเลยครับ
อ่าครับผม
อ่า
อ่าต่อมานะครับ
นี่ นี่นะครับอันนี้เป็น Frontosa Black Widow ครับ
อ่า Frontosa Black Widow นะฮะ
อ่า อ่าห่างหายกันไปสักพักหนึ่งนะครับนี่ตอนนี้มีลูกค้าหลายคนนี่แบบว่าตามหาอยู่
อ่าครับผม อ่าครับผม
ยิ่งพอลงตู้นี่แบบสีเขาสวยมากครับ
จะเป็นฟ้าฟ้านะตัดสี
อ่า ใช่ฟ้าแล้วก็แบบเฉดลงม่วงขาวลงมาครับผมสวยมากครับ
อ่าแบ่งเฉดอ่าประมาณอย่างนั้นนะฮะ
อ่าแล้วถ้าเกิดตัวผู้ในตัวใหญ่นี่หัวเขาจะแบบยิ่งโหนกเลย
มีโหนกมีโหนกถ้าตัวโตๆนะเขาจะมีฮัมมะมีฮัม
ใช่ครับ อ่า ไซส์นี้จะอยู่ที่ตัวละสามร้อยแปดสิบบาทครับ
อ่ะราคาตัวละสามร้อยแปดสิบบาทนะครับ
อ่านี่ครับผม
ครับผม
อ่า ลูกค้าสนใจนี่ทักมา สอบถามกันก่อนได้เลยครับ
สวยนะอ่ะอันนี้ประมาณกี่นิ้วครับพี่เอก
อันนี้ประมาณสักสองสามนิ้วครับประมาณ
ตีไปสามนิ้วได้นะอ่ะประมาณคร่าวๆนะสามนิ้วอ่ะโอเคครับผม
อ่าครับผม นี่ กำลังไซส์กำลังสวยครับ
อ่าครับ
นี่อีกหนึ่งปลาที่เป็นเมตปลามังกรได้ครับตัวนี้ก็ปลาป้องอ้อยครับ
อ่าครับผม อ่ะปลาป้องอ้อยนะฮะนี่ยิ่งโตยิ่งสีเหลืองสวยตัดดำเลยนะฮะ
อ่า ใช่ตัวนี้เขาแบบว่าแถบเขาจะเป็นแบบออกเหลืองทองทองครับตัวนี้อ่าแล้วก็ตัดดำสวยมากครับ
อ่าครับผม ครับ เนี่ยฮะสวยนะ
พวกนี้กลุ่มเขาจะใหญ่ประมาณสักถึงสิบนิ้วอ่าประมาณนี้ครับ
อืมครับผม
คร่าวๆครับ
ครับ
ถ้าไซส์นี้ไซส์สองนิ้วก็จะอยู่ที่ถุงละสิบตัวครับตัวละแปดสิบบาท
อ่ะใช้สองนิ้วครับถุงละสิบตัวราคาตัวละแปดสิบบาทนะครับ
อ่า
ป้องอ้อย
ลูกค้าบางคนก็แบบว่าจะชอบเลี้ยงเสือตอที่มีโทนเหลืองตัดดำอยู่แล้วแล้วก็มีป้องอ้อย
ตัดอ๋อมีป้องอ้อยช่วยด้วยตัดโทนเดียวกันนะ
อ่า ใช่แล้วเขาอยู่ในตู้ต่างคนต่างก็จะขับสีซึ่งกันและกันอ่า
อ่าครับผมดีครับอันนี้ก็เหมือนช่วยให้เสือต้อขับสีได้ดีขึ้นด้วย
ใช่ใช่ครับผมอ่าเขาจะอยู่ในตู้ครับอ่าแล้วก็ข้อดีของเขาก็คือกินอาหารเหมือนกันเลี้ยงลักษณะเหมือนกันครับผม
อ่าประมาณนี้นะฮะ ครับ ครับ โอ้สบายเลยแนวเก็บเศษอาหารเลยนะอันนี้
ใช่อ่าครับแนะนำครับ
อ่ะ ครับผม ครับผม
อ่าอันต่อไปนะครับนี่อันนี้ก็เป็นอยู่ในเลี้ยงตู้ก็ได้เลี้ยงกับปลาใหญ่ก็ได้ในบ่อก็ได้ครับนี่
อ่ะครับ อ่านะผม Tiger Shovelnose นั่นเองนะฮะ
อ่าครับผม ไซส์นี้ก็จะอยู่ไซส์สี่นิ้วครับ
อ่าครับผม
อันนี้จะอยู่ที่ถุงละสิบตัวครับตัวละเจ็ดสิบบาทครับ
ถุงละสิบตัวราคาตัวละเจ็ดสิบบาทนะครับ
อ่าอันนี้แบบร้านค้าไปขายก็ดีครับอ่า
ครับผม
ขายดีแล้วก็
ยิ่งโตยิ่งแพงนะ
ใช่แล้วก็สามารถเอาไป
สวยสวย
เลี้ยงอยู่ในบ่อหรือว่าลูกค้าที่แบบว่ามีตู้มีกระเบนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ แนว monster เลยอ่าอย่างนั้นนะฮะ
แนะนำได้ ใช่ คลาสสิกมากครับ
อ่าครับผม
อันต่อไปนะครับนี่อันนี้จะเป็นปลาแมวดิคอลัสครับ
อ่าครับผม อ่าปลาแมวเดคอรัสครับนี่ลายสวยๆนะ
ตัวนี้นี่แบบว่าลูกค้าเอาไปนี่ติดใจลงตู้สีชัดสวยมากมาซื้ออีกนะครับนี่ตัวนี้
อ่าครับผม ลายแบบ zebra tiger นะฮะสวยมาก
อ่าใช่ครับผม นี่ไซส์นี้ก็อยู่ที่ไซส์สี่นิ้วครับอยู่ที่ตัวละสองร้อยบาทครับ
อ่าไซส์สี่นิ้วราคาตัวละสองร้อยบาทนะครับหน้าตาน่ารักด้วยนะ
นี่
นี่เขายังสีซีดอยู่นะ
ใช่ลงตู้นี่แบบเข้มแน่นอนครับใช่ใช่ครับ
ถ้าลงตู้นี่คนละเรื่องเลยเข้มเลยนะโอเคฮะ
แล้วกระโดงเขาก็จะแบบว่าสูงอ่าจะสวยมากครับนี่
อ่ามองดีๆก็ลายเหมือนยีราฟเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ครับ
อ่านะฮะ
แต่ว่าเขาจะเป็นแบบว่าเหมือนโทนขาวตัดดำอ่า
อ่าครับผม
นี่น่ารักมาก
อ่าครับ
แล้วตอนนี้เราก็จะมีไซส์นี้ครับ
อ่าเดี๋ยวดูอีกไซส์หนึ่งนะฮะ
นี่
นี่อ่ะฮะ
เป็นไซส์ประมาณสองนิ้วครับนี่
ประมาณสองนิ้วไซส์เด็กปั้นนะฮะ
อ่านี่ไซส์นี้ก็ลูกค้าไปขายก็ดีครับอ่าไซส์นี้จะอยู่ถุงละห้าตัวครับตัวละหนึ่งร้อยบาทครับ
อ่ะถุงห้าตัวราคาตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
อ่านี่ลูกค้าแบบว่าเอาไป เอ่อเลี้ยงปั้นไซส์นี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบว่าอ่าร้านค้าไปขายนี่ก็ไซส์นี้ก็ขายดีครับใช่ครับ
อ่าครับ ได้เลยนะ อ่าโอเคครับผม
อ่าครับ
เจ๋งมากเลยฮะ นะลูกค้าก็เข้ามาเลือกกันเยอะนะฮะ ทยอยกันมานะฮะ อ่ะต่อนะฮะ
ครับนี่ชุดนี้จะมาเป็นป้องอ้อยจุดนะครับ
อ่ะป้องอ้อยจุดนะครับ
อ่าเขาตัวนี้เขาจะมาแบบมาเป็นบางช่วงอ่านี่ตอนนี้มีครับแนะนำของเลยครับนี่
อ่าครับ สวยนะอ่าเขาจะมีจุดตามตัวนะครับแล้วมีจุดกลางๆอันนึงเด่น
ใช่เขาจะแบบโดดเด่นมากใช่ แล้วเอ่อลักษณะของเขาเนี่ยถ้าเป็นป้องอ้อยธรรมดาเขาจะแบบว่าทรงยาวตัวนี้ตัวช่วงตัวของเขาจะแบบอ้วนหนาขึ้นมาหน่อย
ๆอ่าครับผม อืมโอเคอันนี้จะแบบป้อมๆหน่อยนะ
ใช่ใช่ครับผม ไซส์นี้ก็จะอยู่ที่ถุงละห้าตัวครับตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ
อ่ะไซส์นี้ก็ถุงละห้าตัวราคาตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ
อ่าพวกนี้ก็เลี้ยงเอ่อเหมือนป้องอ้อยครับเลี้ยงเป็นปลาเมดปลามังกรได้
อยู่กับป้องอ้อยธรรมดาก็ได้ด้วยอ่ะโอเคฮะ
ใช่ใช่ครับผม แต่เขาอาจจะไซส์เล็กกว่าป้องอ้อยธรรมดาเล็กน้อยตัวนี้ก็จะใหญ่ได้ประมาณสักแปดนิ้วครับ
อ่ะฮะ อ่ะครับผม
สวยครับน่ารักมากครับตัวนี้
น่ารักฮะ
มาโทนปลาใหญ่นะครับนี่ตัวนี้จะเป็นมิเชียเทลกาซี่ครับ
อ่ะ ต่อนะครับครับผม อ่าบิเชียเทลเกซี่ตัวนี้สีเขาจะสวยมากนะ
นี่ อ่าตัวนี้คลาสสิกครับนี่แนะนำให้ลูกค้าใช่
อ่าครับผมเนี่ยสวยมาก
ช่วงนี้เรายังมีอยู่นะครับแบบรีบแน่นะครับนี่
ครับผม
อ่า
นี่ฮะมาเป็นช่วงๆนะไม่ได้มีไม่ได้มีทุกทุกเดือนนะไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่ใช่ครับ เพราะถ้าเกิดเขาแบบว่าพอผ่านช่วงหนึ่งเขาก็จะแบบหายไปอะไรเงี้ยใช่ครับผม
หายไปเลยใช่ฮะ
ถ้าไซส์นี้ก็จะอยู่ที่ไซส์สี่นิ้วครับจะอยู่ที่ตัวละสามร้อยห้าสิบบาทครับ
ครับ อ่าไซส์สี่นิ้วราคาตัวละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อ่าครับแล้วเราก็จะมีไซส์ใหญ่นะครับ
ครับผม อ่าต่อมาไซส์ใหญ่นะฮะ
นี่ไซส์นี้จะประมาณห้านิ้วครึ่งนะครับนี่
ประมาณห้านิ้วครึ่งนะฮะ
ครับผมอ่า
อ่ะราคาครับผม
ไซส์นี้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ
ตัวละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อ่านี่ลูกค้าแบบบางคนแบบว่าอยากได้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยแบบเอ่อไปรวมกับอ่าหรือไปรวมกับปลาที่ไซส์ใกล้เคียงกันก็แนะนำไซส์นี้เลยครับใช่ครับ
นี่ฮะ ซื้อเวลานิดนึง อ่ะได้เลยนะฮะโอเคครับ
เรายังอยู่ในตระกูลมิเชียนะครับนี่มิเชียบ้างครับ
อ่าครับผม อ่าบิเชียไรบ้างอันนี้ก็สวยนะจะเป็นสีเทาตัดดำครับสวยดี
อ่า ใช่ตัวนี้เขาก็มีความคลาสสิกของเขานี่สวยมาก
อ่าครับผม
ถ้าไซส์นี้ก็จะอยู่เอ่อไซส์สี่นิ้วครึ่งครับ
อ่าครับ
อ่าไซส์นี้ก็อยู่ที่ถุงละห้าตัวครับ ตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ
อ่าถุงห้าตัวราคาตัวหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ
นี่ ไซส์สี่นิ้วสวยครับกำลังสวยไซส์นี้ครับ
อ่า ครับผม
ตัวหนึ่งคลาสสิกมากครับ นี่มิเชียไทเกอร์ครับ
อ่า บิเชียไทเกอร์อันนี้ก็สวยดีนะตัวใหญ่ด้วยนะฮะ
อ่า ยิ่งใหญ่เขาตัวเขาจะหนากว่ามิเชียไซส์ตัวอื่นนะครับอ่านี่เพราะว่าเขาใหญ่ได้ประมาณสองฟุตครึ่ง
อืมครับผม ครับแล้วก็สีก็ส้มๆมาเนอะ
อ่า ใช่ใช่ครับ ตัวนี้สวยมากครับผมอ่าไซส์นี้สามนิ้วครึ่งครับ
อ่าครับผม
จะอยู่ที่ถุงละห้าตัวครับ ตัวละแปดสิบบาทครับ
อ่าไซส์สามนิ้วครึ่งครับถุงห้าตัวราคาตัวละแปดสิบบาทนะครับ
นี่อันนี้ก็ไซส์นี้ก็กำลังน่ารักครับ
ลายเสือลายเสืออ่าครับผม
อ่า นี่ครับอ่า
อ่ะ ต่อนะฮะอันนี้นะฮะ
อันนี้เป็นมิเชียเผือกครับ
บิเชียเผือกนะครับเผือกตาแดงนะครับ
นี่ตัวนี้คลาสสิกใช่
อ่าครับผม
อ่าด้วยเผือกของเอ่อชุดเนี้ยครับ มันก็จะเป็นแบบว่าดูเหมือนกับแบบสั้นนิดๆอ่า
ครับ อ่าครับผม
ใช่ตัวยิ่งเลี้ยงเขาตัวเขาจะเหมือนแบบกลมๆป้อมๆใช่ใช่ครับ
เขาจะป้อมๆ จะนึกว่า short body แต่จริงๆทรงก็กระชับ
อ่า ใช่ครับกระชับขึ้นใช่ครับผม
อ่าจะแนวกระชับนะ
อ่า อันนี้จะมีถุงห้าตัวกับถุงสิบตัวครับ จะอยู่ที่ตัวละห้าสิบบาทครับ
อาจจะมีถุงละห้าตัวถึงถุงละสิบตัวราคาตัวละห้าสิบบาทนะครับ
ครับ อ่า นี่ครับมาเลือก
บิเชียเผือกตาแดงนะฮะอัลไบโน
ครับผม อ่าไปโน่ครับ
อ่าครับผม
อืม อ่า นี่เพื่อนเขาครับ นี่ตัวนี้จะเป็นมิเชียทองครับ
อ่าอันนี้บิเชียทองครับครับผม
อ่าเนื้อเขาจะออกแบบเนื้อทองทองครีมครีมนี่ตัวนี้
อ่าครับผม
อ่า ถ้าไซส์นี้ก็จะอยู่ที่ถุงละมีถุงห้าตัวกับถุงสิบตัวครับ จะอยู่ที่ตัวละสี่สิบบาทครับ
อ่าก็จะมีถุงละห้าตัวถึงถุงละสิบตัวนะราคาตัวละสี่สิบบาทครับ
อ่า นี่ครับผม นี่สองอย่างนี้เนี่ยเอาไปขายนี่ก็ขายดีครับราคา
อ่าครับผมสวยนะอันนี้จะเป็นครีมครีมมองก็สบายตาเหมือนกัน
สบายสบาย ใช่ครับ
ครับอ่าต่อมานะครับ
นี่ ก็เป็นอีกหนึ่งคลาสสิกนะครับ แมวกระโดงสูงครับ
อ่าปลาแมวกระโดงสูงนะครับ
อ่ากลุ่มพวกนี้เขาก็จะเลี้ยงรวมกับปลาใหญ่ได้อ่าครับขอให้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่กว่านี้นะครับ
อ่าครับ
อ่า
อ่าครับ
ครับผมเขาจะใหญ่ได้ประมาณห้านิ้วถึงหกนิ้ว
อ่าครับผมอันนี้เก็บเศษอาหารได้ดีนะเศษกุ้งฝอยอะไรอย่างเงี้ย
อ่านี่ครับ ใช่ ไซส์นี้ประมาณเอ่อหนึ่งนิ้วครับ
ครับ
อันนี้ก็จะอยู่ที่ถุงละสิบตัวครับ ตัวละสิบสองบาท
อ่าไซส์หนึ่งนิ้วครับถุงละสิบตัวราคาตัวละสิบสองบาทนะครับ
อ่าครับผม เราจะมีไซส์
ครับผม
ไซส์นี้สองนิ้วครับ
อ่ะแล้วก็มีไซส์สองนิ้วด้วยนะครับครับผม
อ่าตัวนี้จะอยู่ที่ถุงละสิบตัวครับ ตัวละยี่สิบบาทครับ
อ่าถุงละสิบตัวราคาตัวละยี่สิบบาทนะครับแมวกระโดงสูงนะครับ
ครับนะเลือกซื้อได้กันครับ
ครับผม อ่าครับ
ครับผมอันนี้เป็นปลาพื้นนะครับ นี่ปลาบู red lip ครับ
อ่ะครับ อ่ะ Red Lip นะครับนี่
นี่ตัวนี้เป็นปลาที่แบบว่ายิ่งลงตู้สีขึ้นชัดสวยมากครับ
อ่ะครับผม
ตัวนิสัยของปลาบูเขาก็จะแบบว่าเอ่อเกาะหินอยู่พื้นตู้อ่าเกาะขอนไม้
อ่าครับเหมือนประมาณมีขอนไม้มีซอกหินอะไรให้เขาหลบหน่อยนะครับผม
อ่า ใช่ ผมพวกนี้อยู่น้ำนิ่งก็ได้น้ำเร็วก็ได้ครับสบายครับนี่
ครับครับผม
อ่าถ้า red lip ไซส์นี้ก็จะอยู่ที่ถุงละสิบตัวครับตัวละสี่สิบบาทครับ
อ่าถุงละสิบตัวราคาตัวละสี่สิบบาทนะครับ
อ่าครับผมอ่าแล้วถ้าเกิดเป็นเป็นไซส์ใหญ่นะครับนี่
อ่าครับผม อ่ะแล้วก็มีอีกไซส์หนึ่งนะอันอันนี้ถือว่าเป็น
ปลาบูก็
M ไหมครับ
ครับอันนี้เป็นไซส์ M ครับ
อันนี้ M นะอันนี้อันนี้เป็น
อ่า
เอ็กซ์ แอลอ่าโอเคครับอ่ะ
เอ็กซ์ แอลใช่ครับผม อ่าไซส์นี้จะอยู่ที่ถุงละสิบตัวครับตัวละห้าสิบบาทครับ
นะฮะ อ่าไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับถุงละสิบตัวราคาตัวห้าสิบบาทนะครับ
อ่า ถ้าลูกค้าชอบแบบไซส์กำลังน่ารักนี่ก็เป็นไซส์ M นะครับ
อ่าครับผม
ถ้าลูกค้าชอบแบบว่าไซส์ใหญ่ๆแบบสะใจนี่
ก็อันนี้เลยนะ
ไซส์นี้ใช่ครับ
ซื้อเวลาได้เลยนะฮะ
อ่า เพราะเขาค่อนข้างจะโตช้า
อ่าครับผมอ่านี้เปรียบเทียบสองไซส์ครับผม
ครับ นี่สัปดาห์นี้มีนะครับนี่แพะน่ารักน่ารักครับแพะปิกมี่ครับ
อ่าครับผมนี่ฮะ ปลาแพะปิกมี่นะครับครับผม
นี่ตู้ไม้น้ำนี่แบบว่าลงปิกมี่นี่สวยมากครับ
อ่าครับผมน่ารักดีฮะ
อ่าเขาจะเป็นแบบว่า อ่าเขาแบบน่ารักน่ารักเขาจะแบบชอบเกาะอยู่บนแบบเหนือใบไม้เอ่อว่ายระหว่างต้นไม้เนี่ยอ่าน่ารักมากครับผม
อ่าครับผมครับ
นี่
อันนี้ฮะตัวจิ๋วๆนะน้องเขาจะเล็กๆเนี่ยฮะเนี่ยฮะจิ๋ว
อ่า ใช่ ลูกค้าที่แบบว่าชอบปลาแบบไซส์ไม่ใหญ่มากแบบกลุ่มพวกแบบอยู่กับซิลกาแล็กซี่อะไรอย่างเงี้ยอ่าก็จะแบบ
ๆได้เลย
อ่าสบายมากครับ
แนวตัวพอๆกัน
ใช่ครับผม
อ่าครับผม
อ่าอันนี้ก็จะอยู่ที่ถุงละสิบตัวครับตัวละสามสิบบาทครับ
อ่ะถุงละสิบตัวราคาตัวละสามสิบบาทนะครับปลาแพะปิกมี่นะฮะ
อ่า นี่
สายน่ารักของหลายคนนะฮะ
อ่านี่ครับ
ชื่อก็บอกว่าปิกมี่นะพวกแคะจิ๋วอะเหมือนเหมือนชนเผ่าปิกมี่อะ
อ่า จิ๋วๆใช่ชนใช่เล็กๆมาก
อ่าฮะ
อ่า
อ่าต่อนะฮะ
มาไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับอันนี้จะเป็นแมวแพทิโคล่าครับ
นี่ครับ เอาแมวแพทิโคล่านะครับ
นี่ตัวนี้มันตัวคลาสสิกมากที่แบบว่าเออเป็นตระกูลปลาแมวแต่ว่าเลี้ยงอยู่ในตู้ไม้น้ำได้
อ่าครับผม อ่าครับ
อ่าเขาไม่กวนต้นไม้ไม่คุยทรายครับผม
อ่าครับผม
นี่เก็บเศษอาหารตามพื้นตู้ได้ครับสบายครับ
น่ารักเลยหนวดขาวๆครีบขาวๆนะฮะ
นี่ ใช่ครับยิ่ง ลงตู้โดนไฟนี่โอ้โหเขาแบบ
โอ้
สีขาวๆเขาจะเงาเงาขึ้นมาครับ
สีสีแบบสวยเข้าใจครับ
ใช่
ตอนเขาปรับตัวด้วยนะฮะ
ใช่ครับผม
อันนี้แนวน่ารักนะ
อ่า
แนวประประมาณว่าเลี้ยงในตู้ไม้น้ำก็ได้ไม่คุยทรายไม่คุยดิน
ใช่ไม่คุยทรายครับเขาก็จะแบบว่ายผิวน้ำเรื่อยๆใช่ครับ
นะฮะได้เลยนะฮะ แบบตัวเบาๆตัวเขาจะเบาๆ
อ่า ครับผม
อ่าครับผม
อันนี้จะอยู่ที่ถุงละสิบตัวครับตัวละเจ็ดสิบบาทครับผม
อ่ะถุงละสิบตัวราคาตัวละเจ็ดสิบบาทนะครับ
อ่านี่ครับไซส์น่ารักน่ารักครับสวยครับ
อ่าครับผม
นี่มาร้านรุ้งทองนี่ครับนี่ต้องหาหอยเขาครับนี่ครับผม
อ่ะนี่ครับ หอยเขานะครับครับผม
อ่าอันนี้นี่ลูกค้าที่แบบว่าเอ่อขายก็ดีหรือว่าเลี้ยงเองก็ดีเลี้ยงในตู้ไม้น้ำเงี้ยนะครับอ่าแนะนำต้องมีหอยเขาติดไว้ก็ดีครับผม
อ่า อ่าครับผม
อ่า เห็นเขาแบบกินตะไคร่ขัดเมือกในแบบช่องที่แบบว่าเราขัดเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับอ่า
อ่าครับ
ให้หอยเขาก็ทำงานนี้ได้ครับ
ได้เลยนะฮะ
ใช่ครับผม อ่าอันนี้ก็จะมีถุงสิบตัวครับ ก็จะอยู่ที่ตัวละสิบสองบาท
อ่านะครับถุงละสิบตัวราคาตัวละสิบสองบาท
อ่า อ่าถ้าถุงนี้ก็จะถึงถุงห้าสิบตัวครับจะอยู่ที่ตัวละสิบบาทครับ
อ่าครับ แล้วก็มีถุงละห้าสิบตัวราคาตัวละสิบบาทยิ่งซื้อเยอะยิ่งถูกลงนะฮะ
ใช่ครับผมอ่าลูกค้าแบบเอาไปขายอีกทีนึงอ่าก็ได้กำไรดีครับผมอ่า
ครับผมว่า ตัวตัวผู้เขาแบบมีเขาสวยด้วย
อ่าใช่ครับผมตัวเมียก็จะมีเขาเล็กๆอ่าใช่อ่า
อันเนี้ยเขาเห็นไหมแหลมๆนะฮะ ลายเสือด้วยฮะเสือพาดกร
นี่ นี่น่ารักน่ารักครับนี่
น่ารักฮะหรือว่าใครอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันรักปลาเหมือนกันแชร์กันซื้อก็ได้แล้วแบ่งกัน
แชร์กันซื้ออ่ะก็คุ้มใช่ครับผม
แบ่งกันที่บ้านก็
คุ้มครับ
สนุกไปอีกแบบหนึ่งอ่ะโอเคฮะ
อ่า ครับ
อ่ะต่อมาครับผม
นี่จะเป็นปลากลางตู้นะครับนี่คลาสสิกนี่อันนี้
อ่ะครับ
Congo Tetra ครับ
อ่ะคองโกเตต้าครับนี่ฮะ
นี่อันนี้จะเป็นตัวผู้นะครับนี่ตัวนี้
ครับผมสีลุ้งสวยนะครับ
ใช่ครับผมลงตู้นี่เขาแบบว่าว่ายเป็นฝูงกลางตู้สวยมากครับนี่
ครับผม
ยิ่งจับแบบสไตล์แบบ สามารถจัดตู้ไม้น้ำก็ได้
ครับ
หรือจะตัดแบบอเมซอนแบบเป็นขอนไม้แหมก็สวยไปแบบใช่
ได้เลยอ่ะอันเนี้ยได้เลยแล้วเขาไม่ทำลายเตต้าขนาดเล็กด้วยอ่ะครับผม
ไม่ทำลายใช่ครับผมอยู่ด้วยกันได้ครับสบายครับผม
ครับ อ่ะฮะ
อ่า ตอนนี้จะมีสองไซส์นะครับไซส์นี้ก็จะอยู่ที่ถุงละสิบตัวครับตัวละห้าสิบห้าบาทครับ
อ่ะถุงละสิบตัวราคาตัวละห้าสิบห้าบาทนะครับสำหรับไซส์นี้
อ่า ครับผมและอีกไซส์หนึ่งก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งเซนนะครับ
อ่ะครับผม ครับ
อ่าก็อยู่ที่ถุงละสิบตัวครับตัวละเจ็ดสิบบาทครับ
อ่ะถ้าอีกไซส์หนึ่งจะใหญ่ยาวมากกว่านี้หนึ่งเซนได้นะ
อ่าครับผม
ถุงละสิบตัวราคาตัวละเจ็ดสิบบาทอ่าโอเคครับ
อ่าครับผม นี่
อ่าครับผม
เลือกซื้อกันได้ครับ
ครับ
นี่ตัวนี้มาเป็นชุดหนึ่งนะครับนี่อันนี้
อ่ะ อ่าครับผม
Celebes Rainbow ครับ
เซเบสเรนโบว์นะครับอันนี้ก็สวยนะขวัญใจหลายคนเหมือนกันฮะ
อ่า ครับผม อ่ายิ่งตอนที่แบบว่าเขาโชว์ตัวครับเขาจะแบบว่ากางครีบเขาจะสวยมากนะครับ
อ่าครับผม
นี่
นี่ฮะ
อ่า ลูกค้าท่านใดถ้าเกิดแบบว่าสนใจนะครับอ่ารีบทักมาบอกได้เลยครับ
อ่าครับผม
อันนี้จะอยู่ที่ถุงละสิบตัวครับตัวละสามสิบบาทครับ
อ่าถุงละสิบตัวตัวละสามสิบบาทนะอันนี้คีบเขาเท่มากเลยนะคีบบนเนาะ
อ่า ใช่ แล้วเขาจริงๆเขาจะมีเอ่อลักษณะเหมือน
ครับ
เอ่อปลาทะเล
ครับผม
อ่าเนื้อใสแบบว่าเอ่อสีเขาจะฉูดฉาดแบบว่าออกเหลืองแล้วมีโทนฟ้าๆนิดๆอ่า
อ๋อปนปนนะ
ใช่
โทนฟ้านี้ตัดตัดเป็นลายลายนะฮะ
ใช่เขาจะเหมือนเป็น
ลายแนวขวางใช่ไหมฮะ
ปลาทะเลใช่นี่
ครับผม
สวยมากครับลูกค้าบางคนก็แบบว่าจัดแบบสไตล์แบบว่าเหมือนปลาทะเลเป็นหินก็ได้ครับอ่าก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง
อ๋อก็เหมือนประมาณคล้ายๆปลาทะเลแต่เป็นปลาน้ำจืด
ใช่อันนี้เป็นปลาน้ำจืด
แล้วก็ adapt เอานะฮะ
ใช่
ครับผม
ครับ อันนี้คลาสสิกงานหนึ่งที่ลูกค้าชอบครับนี่ blue ram ครับ
อ่าอันนี้เป็น blue ram นะฮะ
อ่าตัวนี้เป็นตัว short body นะครับนี่
เป็นตัวสั้นด้วยนะน่ารักเลยนะฮะนี่
อ่าครับผม
นะครับผม
ยิ่งลงตู้นี่แบบสีเขาขึ้นเต็มเขาจะออกเป็นแบบ metallic blue ครับ
อ่าครับผม
อ่านี่แล้วก็แบบว่าเอ่ออยู่กลางตู้พื้นตู้อ่า
ครับ
ลูกค้าก็แบบว่าสามารถแบบให้คุมไซส์ปลาได้นี่ก็น่ารักไปแบบนะครับนี่
อ่าครับผม น่ารักดีฮะ
อ่าถ้าอันนี้ก็จะอยู่ที่ถุงละสิบตัวครับตัวละสามสิบห้าบาทครับ
อ่ะถุงละสิบตัวราคาตัวละสามสิบห้าบาทนะครับ blue ram สั้นนะครับ
อ่าครับผม
ครับผม
ทีนี้มี blue ram แล้วนี่จะเป็นแรมเจ็ดสีสั้นนะครับ
อ่ะปลาแรมเจ็ดสีสั้นนะครับนี่ฮะ
อ่า อันนี้พออยู่ตัวนี่สีเขาก็จะแบบว่า
โอ้ขึ้นมาเจ็ดสีจริงๆนะอ่าครับผม
โดดเด่นมากใช่ครับผม แล้วก็แบบว่าคีบเขาจะแบบโชว์ตัวสง่าสวยมากครับ
อ่าครับผม
แล้วไซส์นี้ก็จะอยู่ที่ถุงละสิบตัวครับตัวละสามสิบห้าบาทครับ
อ่าถุงละสิบตัวราคาตัวละสามสิบห้าบาทนะครับ
อ่า แรมเขาก็จะสามารถเลี้ยงรวมกันได้ฮะอ่าอย่างรวมกับ blue ram ก็ได้นี่อ่า
อืมครับผม
ยิ่งหลายตัวนี้เขาก็จะแบบว่ายโชว์ตัว
มีพองใส่กัน
อ่า
แบบกลางคลิปสวย
สวยๆครับ
อันนี้ก็เป็นเจ็ดสีสั้นนะฮะ
ใช่ครับผมแนะนำครับ
อ่าครับผม ครับผมอ่ะ
ครับ
ครับ
นี่อันนี้เป็น Ember Tetra นะครับ
Ember Tetra อันนี้ก็สวยนะเขาจะเป็นสีส้มแบบสว่างอะสวยมาก
นี่ ใช่ นี่นี่อันนี้นี่อยู่ในถุงนี่ครับยังขึ้นสีขึ้นเนี่ยครับ
ครับ ครับผม
อ่าถ้าลงตู้พอเขาอยู่ตัวแล้วก็ยิ่งถ้าแบบมีอาหารดีๆนะครับนี่เขาแบบว่าสีก็จะแบบ
โอ้ให้ tetra บิดดีๆ สวยมากเขาจะสวยมากแล้วจะตัวอ้วนๆด้วยนะ
สดมากใช่ ใช่ครับผม
สวยมาก
นี่อันนี้เป็นปลาโทนเนื้อใส
ครับผม
น่ารักมากครับ
แนวสีส้มสว่าง
ใช
นะฮะ
่
ตัดกับสีไม้น้ำเขียวๆได้ดีเลยนะ
อ่าดีมากครับผม
ตู้ท่านจะมีมิติ
อ่า
สวยมากขึ้นนะฮะ
ทำให้แบบว่าโดดเด่นมากขึ้นครับ
ครับผม
อ่าอันนี้ก็จะอยู่ที่ถุงละห้าสิบตัวครับตัวละเจ็ดบาทครับ
อ่ะ ถุงห้าสิบตัวราคาตัวละเจ็ดบาทนะครับ
อ่านี่ครับแนะนำครับแนะนำ
ครับผม ครับ
ถ้าเป็นปลาไซส์กลางขึ้นมาหน่อยครับนี่ตัวนี้ Yellow Phantom ครับ
อ่ะ Yellow Phantom นะครับครับผม
อ่าตัวนี้อาจจะต้องขึ้นรูปให้ดูครับเพราะว่าอยู่ในถุงอาจจะแบบ
ซีดนิดนึงอ่ะพอน้องเขาตื่นอยู่นะฮะ
ซิดหนึ่งครับแต่ว่า ลงตู้นี่สีขึ้นแน่นอนครับรับรอง
อ่ะถ้าน้องเขาปรับตัวสีขึ้นคนละเรื่องเลยนะ
อ่า อ่าลูกค้าแบบว่าซื้อไปติดใจใช่ครับแบบลงตู้เขาแบบใช่หน้าป้านเขาสี่เหลี่ยมแล้วก็เอ๊ะ
ติดใจเหมือนกัน อ่ะเข้าใจฮะ อ่ะ ครับผม
แล้วก็มีป้านดำอยู่ตรงกลางสวยตัวเด่นมากครับ
ครับ
นี่ อันนี้ก็จะอยู่ที่ถุงละสามสิบตัวครับตัวละสิบบาทครับ
อ่ะ ตัวละสามสิบตัวราคาตัวละสิบบาทนะครับ
อ่านี่เขาจะใหญ่ได้ประมาณสักสามเซนสามเซนครึ่งประมาณนี้
ประมาณสามเซนถึงสามจุดห้าเซน
เซน ใช่ครับนี่
อ่ะประมาณนี้
น่ารัก
นะครับ
ที่นี้เรามีนี่ตะเพียนหน้าแดงไซส์ใหญ่นะครับ
อ่าครับผม นี่ปลาตะเพียนหน้าแดงไซส์ใหญ่นะฮะ
อ่าไซส์ เอ็กซ์ แอล ครับนี่ครับ
ครับผม
ไซส์นี้ก็อย่างที่แจ้งว่าก็สามารถเป็นเอ่อ mate ปลาใหญ่ได้
ครับผมสบายเลย
อ่าเขาว่ายน้ำเร็วใช่ครับผม
ตัวเขาก็ใหญ่พ้นปากด้วยนะ
อ่า
อ่าครับผม
ใช่ ลูกค้าบางคนก็จะสามารถเอาไปเลี้ยงในตู้ก็ได้เลี้ยงในบ่อก็ได้
อ่าครับผม
อ่าเลี้ยงกับกลุ่มปลากระเบนเสือตออะไรอย่างนี้มังกรได้ครับผม
อืมครับผมเขาแบบนิยมให้เป็นปลาฝูงแบบเพิ่มมิติของตู้เหมือนกัน
อ่า ใช่ครับผมเขาจะทำให้แบบตู้ดูสวยงามขึ้น
จะได้ดูแบบ ดูสวยงามขึ้น
ใช่
ลายคาดแดงที่สวยนะฮะ
อ่าเราจะแบบสวยๆถ้าไซส์นี้ก็จะอยู่ที่ถุงละห้าตัวครับตัวละหนึ่งร้อยบาทครับ
ครับผม อ่ะถุงห้าตัวราคาตัวหนึ่งร้อยบาท
อ่า
โอ้ถือว่าแบบโอเคนะ
นี่ คุ้มราคามากใช่ครับ
เพราะเพราะนี้แบบใหญ่เลยนะ ใหญ่มาก
ใช่ สวยมากครับ
ครับผม คุ้มมากนะครับ
ครับผม
อ่าครับผม ครับ ต่อมาก็มุมของขอนไม้สวยงามตกแต่งตู้ปลานะครับ ราคาเริ่มต้นชิ้นละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ แล้วก็ทางร้านรุ้งทองก็มีไม้ไซส์ต่างๆอีกนะ ราคาก็จะต่างกันไปนะครับ สามารถสอบถามได้ทาง inbox นะครับ ทาง Facebook นะครับ อ่า หรือโทรสอบถามก็ได้นะครับ อ่ะ เนี่ยครับ ต่อมาก็คือเป็นปล่องอะคริลิกนะฮะ เนี่ยครับ สำหรับปลา Black Ghost Bichir หลบนะ เป็นใสมองเห็นเลย ก็คือ แพ็คละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็มีเนี่ยฮะ ตัวกรองฟองน้ำไว้ต่อกับเครื่องพ่นเนี่ยฮะ ห้าชิ้นก็ สี่สิบ บาทเท่านั้นคุ้มมาก ใครอยู่ต่างจังหวัดก็สั่งได้เลยนะครับ อ่ะ แล้วต่อมาก็มีนี่นะฮะ นะครับ ตัวต่อสายออกซิเจนนะครับ ห่อละ สามสิบ บาท สี่ห่อหนึ่งร้อย ซื้อเยอะคุ้มนะครับ นี่ก็เอาไปใช้เลยนะฮะ ใครเปิดธุรกิจปลาที่ต่างจังหวัดคุ้มมาก อ่ะ ประมาณนี้นะครับ
หากลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการส่งทั่วประเทศนะครับผมอ่าเราจะส่งทางรถตู้รถทัวร์บขสนะครับลูกค้าสามารถรับที่จุดรถตู้ได้หรือที่บขส
ครับ อ่าฮะ
อ่าตามจังหวัดของลูกค้านะครับ
อ่า ครับผม
จะอยู่ที่กล่องละสี่ร้อยบาทครับ
อ่า ครับผม
แล้วก็จะแพ็คในกล่องที่มี อ่าเก็บอุณหภูมิได้ดีครับผม
อ่าเซฟเลยนะ กล่องก็หนาด้วยนะ
ใช่ ครับผมแข็งแรงครับแล้วก็เก็บอุณหภูมิอยู่ในนี้ได้ดีครับแล้วก็เรา
อ่า ครับผม
จะมีเทคนิคในการแพ็คส่งให้ลูกค้านะครับ
ครับ
ของถึงลูกค้าไม่เสียหายแน่นอนครับ
อ่า ครับผม
ส่วนขนาดของ ปลาหรือจำนวนถุงนะครับก็ลูกค้าสามารถทักมาแจ้งได้อีกทีนึงครับเพราะว่า
อ่า เพราะว่าไซส์แต่ละชนิด ไม่เหมือนกัน
ใช่ครับผมอย่างเช่นไซส์นี้นะครับก็จะอยู่ได้เอ่อห้าถึงหกถุง
นะฮะ อ่า ครับผม
แล้วแต่ไซส์และขนาดใช่ครับ
ครับผม
นี่เราแพ็ค
อ่ะ ประมาณนี้นะฮะเซฟมากรักษาอุณหภูมิดีเลยนะ
เรียบร้อยใช่ครับประมาณ ครับ
อ่ะ
ส่วนลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับที่ไม่สะดวกมาครับเราก็สามารถส่งทาง
ครับ ครับ
ไลน์ แมน ได้
อ่า ครับผม
ค่าส่งก็คิดตามระยะทางครับผม
ตามความเป็นจริงนะ ก็คำนวณเอานะฮะ
ใช่ ลูกค้าสามารถทักมาใน ไลน์ หรือใน Facebook เอ่อแจ้งที่อยู่แล้วเราก็จะสามารถจะเช็คค่าส่งให้ก่อนได้ครับผม
อ่า ครับผม
อ่า
นะฮะส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดท่านก็ไปรับที่บขส
ใช่ครับผมรับที่บขส
นะครับแถวบ้านที่ใกล้บ้านนะฮะโอเคครับ
ใช่ครับ ตามทุกจังหวัดนะครับใช่
อ่าครับผม
อ่าส่วนร้านเราก็จะเปิดวันพุธตีห้าถึงบ่ายสามครึ่ง
ครับ ครับ
เสาร์อาทิตย์แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นครับผม
อ่าครับผมครับ
อ่า หรือถ้ามีเอ่อสอบถามอะไรสามารถทักมาในไลน์ได้หรือใน Facebook ได้ครับผม
อ่าได้เลยนะครับโอเคสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพี่เอกนะครับเจ้าของร้านรุ้งทองนะครับที่ให้การถ่ายทำเช่นเดิมนะอ่าเดี๋ยวผมขึ้นเพจแล้วก็เบอร์โทรให้นะครับ
ขอบคุณมากครับผม
อ่าโอเคครับผมอ่าโอเคขอบคุณครับพี่เอกครับครับสวัสดีครับครับนะฮะ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะฝากด้วยครับเนี่ยมีทั้งปลาเตต้าฝูงสวยงามในตู้ไม้น้ำแล้วก็ปลา แนว monster ก็มีนะครับมังกรอะไรอย่างเงี้ยฮะอ่าโอเคครับบ๊ายบาย